อันนี้ยากนะครับ
มีคนบอกว่าพ่อบิ๊กไม่ค่อยโทรหาลูกเลย
ไม่ค่อยจะว่าท่าน
ใครบอกเหรอจ๊ะ
ชัว
ใครบอกเนาะจ้า
ไอ้หัวเปิดแจ้ง
อีดาวบวกนะครับ ดาวไหนจ๊ะ ดาวไหนเอ่ย ดาวขายข้าวแกงหรือเปล่าจ๊ะ คนเดียวกันหรือเปล่า
บูดาเป็นลูกสาวกบ
มันมีหลายดาวนะประเทศไทยนี่มีหลายดาวนะดาวหลายอาชีพ ถ้าดาวหลายขายข้าวแกงส้มตำรู้จักอยู่ ดาวที่เคยมากินมาอยู่ ดาวที่ ฉันเคยต้อนรับเวลามาบ้านฉันฉันก็ดูแลเป็นอย่างดี พากินพาอยู่ ใช่ดาวคนที่ว่าชอบแบบว่า มาหน้าเวทีแล้วแบบ ไม่มีตังค์แล้วไปยืมตังค์คนอื่นมาอย่างเงี้ยหรอใช่ดาวนี้ปะ คือรู้ ไม่รู้ดาวไหนนะอันนี้ไม่รู้จริงอันนี้คือไม่รู้เลยชื่อจริงงานคนจริงไม่รู้อันประเทศไทยมี100 ดาวดวงดาวแสนดาว แต่ถ้าดาวคนหนึ่งรู้จักอยู่มาหน้าห้างสมัยก่อน ไม่มีตังค์ผัวไม่ให้ตังค์แต่อยากมาดูศิลปิน
เออเออ
แล้วก็ ไปหาขอสปอนเซอร์เพื่อนผู้นี้ นั่งแท็กซี่มา แล้วเราก็สงสารเราก็ไม่เคยพูด เขาคิดว่าเขามา
อืม
นั่นนี่นู่นช่วงหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่รู้ดาวไหนมันหลายดาวโอ้ย ตายละ มันหลายดาวอะเนาะ แต่ถ้าดาวนี้แต่ถ้าเป็นดาวหนึ่งไม่รู้ดาว ดาวดึงเนี้ยรู้จักอยู่
ฟรีดาวได้ไหม เอ้ยเรื่องเล่าเยอะจังเลย
ดาวตกหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีเรื่องผมสมาธิ
เพิ่นบ่เอาลูกเพิ่นบ่โทรหาลูกกะยากนำเพิ่นเพิ่นโทรกะยากนำเพิ่น จักเป็นหยังเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็น กะสั่นกะมาข่อยเลี้ยงซา ข่อยมาเลี้ยงซาข่อยเลี้ยงง่ายข่อยเลี้ยงเลย ข่อยสิได้หาเลี้ยงอยู่บ้านเลี้ยงลูก ข่อยสิได้ค้านคอนเสิร์ตแล้วหาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ตื่นมาเลี้ยงล้างดากลูกสบาย ดมขี้ลูกหอมมันหึนขายของบึ้มๆอยู่บ้าน
มีความสุขแค่นั้นพอเนาะ
แล้วสู่ปัญญัง
<laughs> เลือด
คัน โทษกันยากบ่โทษกันยาก เอามาให้กูเลี้ยงซะ เลี้ยงเอาดอก
อืมมีเสียงว่ามีเสียงไป
เลี้ยงกันยากเพราะเลี้ยงกันยาก
เรียกว่ามันซื้อ
ยากไป
อย่างผู้อื่น
<laughs> เอาสิ
อยากผู้อื่นเขาเรียกว่าเอาไม้ข่อยเลี้ยงซา ให้มันแหลว เอาไม้ข่อยเลี้ยงมาเลยดิมันจะไม่แนวเบา
ไว้ พูดอะไร
ผมไม่แนวเบาแล้ว ขันฉันเลี้ยงลูกเนี่ยผมไม่แนวเบาแล้วผมไม่ลูกเล่นแล้วผมไม่แนวต่อรอง
เออ
ไพ่กระซายหมายถึงว่าไพ่กระซายได้หมายถึงโซเชียลนี่ล่ะหมายถึงคอมเมนต์นี่ล่ะ
คอมเมนต์
ทำไมใช่ลูกเลี้ยงนี่กูเอ้ยกูอยู่ขอได้ตีกูเด้อกูเลยกระซัง ก็เนี่ยว่า
มันจะเงียบเหรอ
บ่ได้มันจะเงียบ
<laughs> มันจะเดือนดับเหรอ
ก็เลยไม่ จะเรื่องดับ ผู้กำกับบ้างไงบ้างคะหลังจากที่เขียนบทออกมาแล้วแบบว่า ทำให้แบบว่าสังคมแบบว่าแตกเป็นสองเปียง
ร้อนแรงเหรอ เสียดสีสังคม
เดี๋ยวช่อง3จะเชิญ คุณธยาดาไป ให้คำ
ใครจะซื้อตัวนะคะรีบซื้อเลยนะคะ ให้เงินเยอะก็ไปค่ะไม่ได้ยึดติดที่เงินจ้า
ด่าสารพัด
ด่ามาก็ด่ากลับแค่นั้นแหละ
ฉัน ว่าไม่อย่างยากดีเอาไม่ฉันเรียกฉันก็ ว่าได้บอลีดี เรื่องลูกเรื่องต่อเนี่ยฉันว่าได้อยากทำ
ผู้ใดบอกว่าโป่งนี่ฉันสนับสนุนว่าให้โป่งเด้ <laughs> สู้
ซุ่มป่งกับซุ่มน้อยในกับโลกงานล่ะ
โอ้ยมีในโลก แต่แม่ฉันบอกฉันโป่งแม่ฉันยังโพดด่าคนสามมือสามโพดละมือนี้ไม่มี จันเพชรไพ่สิว มีในโลกค่ะต้องมาโป่ง